สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่ราศีเมษจ้ะมากันที่ราศีเมษนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิอ่ายี่สิบเอ็ด มีนาถึง สิบเก้า เมษาเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันเป็น general reading นะจ๊ะ โอเคไหม โอเค เรามาอัปเดตกันค่ะ อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดแล้วนะคะ คอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลารับแค่ที่แค่สิบที่นั่งเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าสนใจ add ไลน์มาคุยนะคะ โอเคไหม แล้วอาจารย์มีใครอยากรู้เรื่องการงานการเงินอาจารย์อัพขึ้นใน Line Today ลองเข้าไปที่ Line Today นะคะ การงานการเงินของทุกๆราศีนะคะ โอเคไหม มา <coughs> คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก สวัสดีชาวซอง สวัสดี เอฟ ซี เอฟ ซี เมืองไทยแล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะจ๊ะ เอฟ ซี ต่างประเทศค่อนข้างเยอะทีเดียว มันจบแล้วเหรอคะ ความรักของคุณนี้มันจบแล้วเหรอจ๊ะเมษจ๋า อืม โอเค คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ อืม คนที่คุณรัก มีผลประโยชน์เงินทองมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า เลือกไม่ได้ ไม่รู้จะเลือกใคร ช้อยเยอะ ประมาณนั้น โอเค โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกวางไพ่ให้แล้ว Main Energy หลักหนึ่งใบค่ะ แล้วก็ในด้านความรักของคุณอดีตปัจจุบันอนาคตห้าใบ คนที่คุณรักห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบค่ะ ไพ่ไพ่ใบหลักของคุณที่เป็น Main Energy หลักนะคะ ได้สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าคืออะไร สิบไม้เท้ารู้สึกแบกอะไรไว้จ๊ะ ภาระหนี้สิน ภาระครอบครัว ภาระอะไรก็ได้ แบกความรู้สึกรับผิดชอบ แบกสิ่งรอบๆตัว แบกความหนักใจ แบก แบกความไม่สบายใจ แบกไว้ทุกอย่างบนบ่าบนไหล่ เหนื่อยไหม เหนื่อยก็พักหนักก็วางนะคะ เป็นความรู้สึกของสิบไม้เท้า คุณแบกความไม่สบายใจ แบกความทุกข์ระทมจิตใจที่เหนื่อย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกอ่อนแรงกับตอนนี้ที่เป็นอยู่ในด้านของความรัก รู้สึกมันแทบจะไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้ ยังวางลงไม่ได้ ยังลืมไม่ได้ ยังต้องคิดคำนึง ยังเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ในใจที่ไม่สามารถลบเลือนไปจากใจคุณได้นะคะ อ่าไพ่อดีตปัจจุบันอนาคตของคุณนะคะ อดีตที่ผ่านมาหันหลังให้ใครคะ หันหลังให้ใครไป มีความรู้สึกในใจ มีความต้องการ มีความต้องการในความนิ่งๆของคุณที่คุณหันหลังไปจากใครสักคน อาจจะมีการจบกันแล้วแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว อาจจะจบกันแบบว่าอยู่ๆก็เลิกกันซะงั้นออกมาอย่างนั้น คุณอาจจะไปรับไปรู้อะไรมาหรือเปล่า แล้วก็เลิกกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย แต่ในใจของคุณยังมีความปรารถนา ยังมีความต้องการ ยังอยากอยู่ไหมใจก็ยังพะวงอยู่แต่ด้วยความที่ มันอยู่แล้วมันเจ็บใช่ไหม มันอยู่แล้วมันไม่โอเค คุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับกับความรักครั้งนี้มันไม่สามารถตอบสนองในความต้องการคุณได้ ความรักครั้งนี้มันตอบโจทย์คุณไม่ได้ มีความรู้สึกว่าถ้าเขาเป็นอย่างที่เราต้องการไม่ได้ หรือถ้าเขาเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ คุณก็จะไม่เอาแล้วค่ะ คุณจะเดินจากไป การเดินจากไปหาสู่สิ่งใหม่ สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่ ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่มีความสุข คุณอยากจะเดินจากไปกับสิ่งนี้ อยากจะ คิดอยากจะหมดความรู้สึก ไม่รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกอะไรอาวรณ์ไม่รู้สึกโหยหานะคะ Ace of Wands มาบอกว่าคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ในสิ่งที่คุณต้องการอะไรคือการเริ่มต้นใหม่ของคุณคะต้องการมาก อยากไปมาก มีความต้องการที่จะจบมาก เลิกแล้วอะไรอย่างนี้ให้ได้ ตัดสินใจให้เด็ดขาด อะไรแบบนี้ กับความรักที่มันไม่มีความชัดเจน กับความรักที่ทำให้คุณหนักใจ กับความรักที่ มันอาจจะบางคนนะคะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหมไปไหว้พระมาหรือคะ บางคนไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระมา ไปอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกที่พยายามคิด คิดถึงเรื่องที่ มันมัน มันบางคนใช้ใช้ธรรมะเข้าช่วยนะคะ The Emperor มาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนชอบ control ก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มี อาจจะเป็นใหญ่เป็นโตหรือคนของคุณก็ได้นะคะไพ่เป็น vice versa สลับกันได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ control คนอื่นขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก ประมาณนั้น หรือคุณอาจจะเป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายก็ได้ คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมหรือเขาเอง control ความรู้สึกของคุณ control ให้อยู่ในรูปแบบที่เขาต้องการการบังคับแบบใช้ ไม่ใช่บังคับโดยวาจา แต่เป็นคนที่พยายามชี้นำชี้นำใช้คำพูดที่ชี้นำคุณอาจจะชี้นำเขาให้เขาทำตามคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะคุยกับ The Devil คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร ราศีพฤษภราศีเมษ น้ำกรกฎเมษพิจิก อืม ดินพฤษภกันมังกร อืม กันมังกรนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนู คือคุณคุณยังไม่สามารถลืมใครคนนั้นไปจากใจคุณได้เลยหรือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง อ่าจิตวิญญาณของคุณใจของคุณความรู้สึกลึกๆในใจมันผูกพันมันผูกพันมันลืมไม่ลงมันคิดถึงมันทรมานมันเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ห่างหายจากกันแต่ความรู้สึกนี้อาจารย์มองว่ามันไม่ถูกที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกเวลาคุณรักกับคนที่ เขามีเจ้าของแล้วคุณอาจจะเจอคนแบบนั้นหรือในความสัมพันธ์นี้เองคุณอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่ เขามีคนข้างกายแล้วนะคะโอเคไหมโอเค อ่า คนที่คุณรักก็รู้สึกยังไงกับคุณคะ King of Cups ค่ะ Queen of Swords แล้วก็ The Fool The Death แล้วก็ เจ็ดไม้เท้า King of Cups คืออะไรคนที่คุณคุยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์เป็นคน friendly เป็นเป็นคนอบอุ่นเป็นคนเอาใจเก่งแต่คนคนนี้ความ friendly ความมีเสน่ห์ค่อนข้างจะมี choice เยอะหรือเปล่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะถามว่าคิดถึงไหมแต่ความในความคิดถึงของเขาเขาก็มีความคิดคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่รักอิสระในตัวเองสูงยังไม่พร้อม จะตกร่องป่องชิ้นกับใครยังสนุกยังเที่ยวเล่นไปเรื่อยคุณอาจจะคุยกับคนที่เป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆหรือเป็นเด็กก็เป็นไปได้มีมีไพ่เด็กขึ้นมานะคะแต่คนคนนี้คิดมากค่ะคิดมากคิดไม่ กับความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่อยากลงเอยไม่อยากมีพันธะไม่อยากเกี่ยวอ่า เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด The Death มาบอกว่าเขาอยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าเขาพยายามรักษาคุณ รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่ว่าถ้ามารักษาไว้ไม่ได้ จริงๆเขาก็ยังรักอยู่นะเขาก็ยังรักการเดินจากไปในใจของเขาเขายังรู้สึกถึงคุณเขายังไม่อยากจบจากคุณอ่ะ เขายังไม่อยากจบแต่เขาไม่สามารถตอบสนองในความต้องการของคุณได้คุณอยากได้อะไรอ่ะคุณอยากได้ใจอยากได้การดูแลอยากได้เวลาคุณจะไม่ได้จากชายคนนี้หรือหญิงคนนี้นะคะแต่คนคนนี้เป็นคนใช้สมองมากกว่าใช้ใจนะคะโอเคไหม ไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Hermit ค่ะ Ace of Pentacles แล้วก็เจ็ดถ้วยสองถ้วยแล้วก็ King Knight of Pentacles มีคนพยายามคุณเองอาจจะเอาธรรมะเข้าข่มและพยายามปลีกตัวกำลังคิดหาทางกับปัญหาเหล่านี้กลับมาอยู่ตัวคนเดียวกลับมาคิดคนเดียวกลับมาหาทางออกให้กับชีวิตว่าคุณจะทำยังไงดีความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเงินมีทองมาเกี่ยวข้องหรือเขาเป็นเจ้านายที่ทำงานหรือเขาเป็นคนที่ให้ผลประโยชน์กับคุณหรือคุณให้ผลประโยชน์กับเขาใครเปย์ใคร ใครเปย์ใครคะมีการเปย์มีการ support กันในเรื่องของของเงินของผลประโยชน์ประมาณนั้น นะคะถ้าคุณไม่รวยกว่าเขาเขาก็รวยกว่าคุณนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ การเลือกตัดสินใจไม่ได้ choice เยอะ มันเป็นความเพ้อฝัน เป็น choice เป็นคนที่เข้ามา แต่คุณสองคนยังมีใจถึงกันอยู่ The Devil เป็นไพ่แห่ง ถ้าคุณจะไป เขาจะรั้ง ถ้าเขาจะไป คุณจะรั้ง มันเป็นการผูกจิตผูกใจกัน แต่อยู่แบบไม่มีความสุขค่ะ เป็นไพ่ที่เป็นความทุกข์อยู่แล้วก็ไม่มีความสุข มันเป็นเหมือนกรรม แต่ชาติอดีต ชาติอดีตคุณเคยเจอกัน คุณเป็นทั้งคู่เวรคู่กรรม คู่สร้างคู่สม Two of Cups เป็น love love เป็นลักษณะของ love love นะคะ ความสัมพันธ์นี้ไปได้แค่ความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถกำหนดทิศทางได้ <coughs> ไม่มีสถานะค่ะ หาสถานะไม่ได้ คุณอาจจะคุยกับราศีกุมมีคนอยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วค่ะ อยากเดินไปข้างหน้า อยากเริ่มต้นใหม่ พยายามเยียวยาจิตใจทำใจให้มัน balance ไม่ทุกข์มากเกินไป ไม่ ไม่ทุกข์มากเกินไป ไม่ให้เสียใจมากเกินไป อยากจะเดินออกไปจากจุดนี้เพื่อเริ่มต้นชีวิตของคนใหม่ มีคนไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองแล้วค่ะ กลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณเป็นคนอาจจะเป็นคนดูแลคนอื่นได้ดี มีความเป็นแม่สูง ระวังในผู้หญิง ระวังการตั้งครรภ์ ถ้าผู้ชายระวังการไปทำใครเขาท้องนะคะ ระวังด้วย การเริ่มต้นใหม่กับ The Empress เขาเป็น Emperor แล้วคุณเป็น Empress เพราะฉะนั้นเขาเกรงใจคุณอยู่อะ คุณอาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดี ดูดี ฐานะดี หน้าที่การงานดี ทุกอย่างดี โปรไฟล์ดี เขาเกรงใจคุณนะ คนคนเนี้ย อืม หรือคุณเกรงใจเขาค่ะ ไพ่เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกัน เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาอยากกลับมาค่ะ บางคนยังอยู่กัน ยังเห็นกันอยู่ ยังมีการไปไปกลับกลับรักรักเลิกเลิก on on off off เป็นลักษณะของคนที่ยังอยากกลับมาวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิต เขาหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง เขาบอกว่า justice คือความยุติธรรม ในเมื่อความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้ความยุติธรรม เขาเสียใจกับความสัมพันธ์นี้นะ เขาเสียใจ เสียดาย เสียความรู้สึก เสีย เสียทุกอย่าง แต่ถามว่าเขาจะทำอะไรไหม เขายังถือคุณไว้ในมือค่ะ ในใจของเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรในสิ่งที่คุณต้องการได้ เขาได้แต่นั่งถือคุณไว้แล้วเงียบเฉยใส่คุณ นั่งเหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อน แต่จริงๆใจเขาทุกข์เขาร้อนไหม ร้อนค่ะ เขาอยากส่งข้อความหา เขาอยากเคลียร์ปัญหาคาใจ หรือในบางคนพยายามปิดกั้นในอารมณ์ความรู้สึก ไม่ให้ ไม่ให้รู้สึกกับคุณมากไปกว่านี้ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้คิดมาก บางคนปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึก บางคนบล็อกกัน บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อกโทรศัพท์ สามดาบคือความเจ็บค่ะ ความเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆ มันอาจจะมีเหตุผลเดียวเลยที่คุณ มันเป็นเหตุผลที่ไม่สามารถแก้ แก้ไขได้ เป็นความรักของคนที่มีเจ้าของแล้ว และเขาไม่สามารถทิ้งคนของเขามาหาคุณได้ หรือคุณไม่สามารถทิ้งคนของคุณไปหาเขาได้ เป็น third party ค่ะ เขารู้ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณยังเฝ้ารอค่ะ คุณยังเฝ้ารอ แต่คุณใจร้อน คุณไม่ชอบอยู่ในอารมณ์ของความไม่ชัดเจน อารมณ์ของความไม่ปลอดภัย อารมณ์ของความรู้สึกว่าคุณไม่มีค่าอยู่ในสายตาของเขา จริงๆ คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แรงด้วย เป็นมีภาวะของความเป็นผู้นำสูง มีเซนส์ดี เป็นม่ายก็ได้ ไม่เป็นม่ายก็ได้ บางคนเป็นม่ายนะคะ อ่า เป็นคน friendly ทีเดียว คุณบอกว่าคุณเองพยายามจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เพราะคุณรู้ว่าความรักครั้งนี้คุณหวาดระแวงอ่ะ คุณอาจจะหวาดระแวงในใจว่าเขาไม่อาจเขาอาจจะไม่รักคุณ เขาอาจจะไม่แคร์คุณ เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเพื่อคุณเลย เพราะฉะนั้นแต่ถามว่าใจลึกๆของคุณรู้สึกยังไง คุณอยากกลับไป คุณอยากอยู่ตรงนั้น คุณ คุณรู้ว่าตรงนั้นมันคือเคยเป็นความสุขของคุณ คุณอยากจะกลับไปอยู่ตรงนั้น แต่ถามว่าในใจอีกส่วนลึกหนึ่งก็อยากจะเดินออกมาจากจากความรู้สึกเหล่านั้นจะแย่อยู่แล้วค่ะ โอเคไหม ไป ไปต่อ อ่า คนที่คุณรัก คนที่เบรกกันไปแล้ว คนที่เลิกกันไปแล้ว เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังจะกลับมาไหมคะ สองคนนี้ยังมีโอกาสกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม สองคนนี้คุณกับเขา คนที่คุณรัก มีโอกาสกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมคะ มีโอกาสไหม Five of Swords มีการทะเลาะกันเหรอคะ มีการทะเลาะกัน อาจจะพูดจาทะเลาะกันอย่างรุนแรงหรือในความขัดแย้งในใจก็ได้ ในความรู้สึกที่เขาพูดอะไรมาและคุณไม่เชื่ออีกแล้ว ในความรู้สึกที่คุณเขาทำอะไรที่มันเป็นซ้ำๆเดิมๆแล้วคุณไม่ให้ความเชื่อถือ ไม่มีความรู้สึกว่าพูดแล้วทำไม่ได้ประมาณนั้น พูดมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย ประมาณนั้นค่ะ King of Swords คุณพยายามคิดไต่ตองด้วยเหตุและผลและพยายามจะตัดออกมาให้ได้ แต่ใจคุณยังละล้าละลังเลือกที่จะอยู่หรือเลือกที่จะไปยังเจ็บในใจอยู่ค่ะ ยังเจ็บ คุณและเขายังถือกันไว้ในมืออยู่นะคะ นั่นไงไพ่คู่มาทั้งคู่เลย คุณก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงเขาอะไรอาวรณ์เขาอยากมีเขา และก็อยู่นิ่งๆในที่ของคุณ เขาก็เช่นกัน เขาก็ยังรู้สึกถึงความอะไรอาวรณ์ยังห่วงหายังคิดถึง แต่เขาก็นิ่งในที่ของเขาเช่นเดียวกัน ไพ่ของคนธาตุดินมาค่อนข้างพลังงานของคนธาตุดินค่อนข้างเยอะนะคะ ต่างคนต่างนิ่งใน อี พี นี้ค่ะ ในใน ใน สิบหกถึงสามสิบ นี้ ต่างคนต่างนิ่งจ้ะ อืม เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เขาอยากให้คุณอยู่ แต่อยู่แบบนี้ได้ไหมอ่ะ อยู่แบบทั้งๆที่เขามีเจ้าของนี่แหละ อยู่แบบทั้งๆเขาอยากให้คุณยอมรับเขาได้ ในเมื่อคุณคุณรู้ว่าเขามีใคร เขาอยากให้คุณยอมรับในความเป็นเป็นสิ่งที่เขาเป็น ยอมรับว่าเขามีเจ้าของ ยอมรับว่าเขามีใคร ยอมอยู่ในที่ของคุณ ยอมอยู่ใน ในความรู้สึกที่ เหมือนค่อนข้างจะจะให้คุณรับให้ได้ในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ ประมาณนั้น เขาก็ทุกข์นะสิบดาบ การเจ็บ การมีความรู้สึกว่าการเขาเจ็บอ่ะ เขาเจ็บ เจ็บ บางคนร้องไห้ เขารอคุณอยู่ เขาจากคุณไปแล้วก็จริง แต่การจากไปนี้ เขาอาจจะจากไป แต่เขายังคิดถึงคุณอยู่ ยังไม่หายห่างหายไปจากคุณเลย Ten of Swords มาบอกว่าเขาเจ็บ Wheel of Fortune อาจจะเป็นจักรวาล จักรวาลยังเหวี่ยงคุณและเขาเข้ามา ความรักนี้อาจจะเป็นบททดสอบของความรักก็ได้นะคะ เป็นบททดสอบจักรวาลอาจจะทดสอบความอดทน ทดสอบคุณสองคนว่าเป็นคู่กันไหม ถ้าเป็นคู่กันก็อยู่ต่อ ถ้าไม่เป็นคู่กันก็ไปประมาณนั้น คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ เมษจ๋า คุณเป็นคนฉลาดค่ะ The Magician คุณมีทั้งคนรักเก่า คนรักใหม่ คุณมีเทน คุณมีครอบครัวแล้วหรอคะ คุณมีลูกสองคนหรือเปล่า บางคนมีครอบครัวแล้ว บางคนพยายามไปโฟกัสกับครอบครัวเป็นที่ตั้ง คุณมีคนเข้ามา แต่จริงๆใจลึกๆของเขามีคนคนนั้นที่อยู่ในใจ คนคนเดียวที่อยู่ในใจของคุณ คุณไม่ คุณรู้สึกเบื่อกับความรู้สึกที่มัน มันผ่านมา มันไม่สามารถทำอะไรได้ มันไม่สามารถพัฒนาได้ มันไม่สามารถก้าวย่างไปได้ พัฒนาไม่ได้ มีจะอยู่อย่างไรหัวใจก็เจ็บ แต่คุณก็พยายามจะอยู่ให้ได้ คุณเป็นคนฉลาด The Magician คุณค่อนข้างจะมีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ไพ่สลับกันได้เช่นเดียวกัน คุณบอกว่าที่ผ่านมามันยากลำบากอ่ะ คุณก็อยากกลับไป คุณก็เสียใจใช่น้อยกับความสัมพันธ์นี้ แต่ในความอยากกลับไป มันคิด คุณอาจจะคิดในใจว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ ถ้ากลับไปจะได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ ได้ความเจ็บปวด ได้ความเจ็บช้ำ จะมีไปเพื่ออะไร เขาฝากบอกคุณห้าใบค่ะ เขาฝากบอกคุณห้าใบ The Hierophant ค่ะ ไพ่พระ เขาอาจจะมองศีลธรรม เขามองอาจจะมองสิ่งถูกผิด เพราะว่าใครบางคนมีเจ้าของแล้วคะ มีคนที่มีเจ้าของแล้ว มันติดบ่วงติดห่วง เขาพยายามทำใจ ยังรักอยู่ไหม ยังรักอยู่ ยังอะไรอาวรณ์ ยังอยากจะเดินออกไป แต่ใจมันก็ยังเจ็บ บางคนยังฝันเห็นกัน บางคนยังคิดถึงกัน บางคนทุกข์ทรมานแสนสาหัส คุณพยายาม เขา อ๋อ เขาพยายามจะจบความสัมพันธ์นี้ได้ ในเมื่อมันไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร ไม่มีสถานะ ไม่มีความเปลี่ยนแปลง ไม่มีความพัฒนา อืม คุณรักคิดยังไงกับเขาคะ คุณทำอะไรลับหลังเขาหรือเขาทำอะไรลับหลังคุณคะ มีการทำคุณก็เครียด คุณก็เสียใจ คุณก็เครียดคุณก็เสียใจแต่คุณทำอะไรไม่ได้ รักเขาชอบเขาในวันที่สาย รักเขาชอบเขาในวันที่ อาจจะเจอกันช้าไปก็ได้นะคะ คุณก็อยากกลับไปนั่นแหละ คุณอยากจะกลับไปหาความสัมพันธ์หรือคุณเองไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเขา คุณไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด ในสิ่งที่เขาทำแต่ถามว่าต่างคนต่างยังมีใจคิดถึงกันไหม มันเป็นความผูกพัน รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัย รักที่มีความผูกพันยังแยกกันไม่ขาด ขอไพ่แนะนำห้าใบกับเมษจ้ะ ไพ่แนะนำบอกว่า judgment คือการปลดปล่อยความรู้สึกนั้นซะ ต่อให้คุณจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณก็เป็นได้แค่เงามืดค่ะ ให้ใช้เซนส์ของคุณนำทาง The Lover ความรักมันมีแต่ความรักมี แต่มันมิอาจพัฒนาได้ ต่อให้กลับมาความรักครั้งนี้ก็ยังเจ็บปวด ก็ยังไม่สามารถจะเดินไปเป็นคู่ครองกันได้ ไปแบบเจ็บๆ แต่คุณก็ยังอยากมี ไพ่แนะนำว่า หลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ซะ ถ้าคุณจะดันทุรังต่อไป ก็มีแต่ความเจ็บ ใช้เซนส์ของคุณนำทาง ว่ารักครั้งนี้เป็นรักที่ มันถึงทางตัน หรือมันเป็นรักที่พัฒนาได้ แต่คุณยังดื้ออยู่เลยนะ อาจารย์ยังมองเห็นคุณยังดื้อที่จะอยากมีไว้ จะไปได้ ถามว่าไปได้ไหมไปได้ค่ะ ไปได้ในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณยังอยากยื้อแล้วอยากเดินต่อไป แต่จำไว้ความเจ็บปวด สิบดาบ รออยู่ข้างหน้า คุณอาจจะนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น ด้วยความทุกข์ทรมาน เพราะความรักที่ไม่สมหวังก็เป็นไปได้ นะคะ พยายามจะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นั่นแหละ คุณเป็นคนมีเซนส์ด้วย อะไรที่คุณคิดไม่เคยพลาดหรอกค่ะ เพราะฉะนั้น เชื่อในเซนส์ของตัวเอง และใช้เซนส์ตัวเองนำพาคุณไปในสิ่งที่คุณคิดว่ามีความสุข ที่สุด ตรงไหนที่คุณมีความสุขก็อยู่ ตรงไหนที่ไม่มีความสุขก็ออกมาซะ โอเคไหมจ๊ะ เมษจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description ด้วย อ่า อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ แอส ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า ว่าเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ